พี่เห็นรูปฟันเฟืองข้างบนป่ะ
อ๋อ
เห็นรูปฟันเฟืองป่ะ
อ๋ออ๋อ
เห็นรูปฟัน แล้วพี่กดไปแล้วพี่กดไปตรง พี่พบพี่เห็นรูปไอ้รูปลูกศรป่ะ ลูกศรป่ะศรขึ้นเห็นป่ะ ลูกศรขึ้นอะ
อ๋อลูกศรขึ้นอ๋อ
นั่นแหละนั่นแหละมันจะมีปุ่มให้พี่ตั้งว่าพี่จะเอากี่ปุ่ม ผมแนะนำว่าสี่ปุ่มพอ
เอาสี่ปุ่มแหละ
ปุ่มพอไป ประมาณเอ้ยไม่ได้อันนี้คนเล่นละ ประมาณนะผมแต่ผมเลือกเพลงง่ายๆให้ พี่กด E ค้าง ผมเลือกเพลงง่ายๆนะง่ายๆนะ
อ่าอ่า โอเคคือพี่ไม่ต้องทำ อะไรใช่ไหมแค่กดอีกครั้งไว้เฉยอะ
B step พี่ พี่ต้องกด WSD เป็นการเล่น มาเดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะเดี๋ยวพี่เล่นกับผมนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดู
WSD
กดตรงไหนอ่ะ
รอก่อนพี่รอ10 วิผมเลือกเพลงแล้ว
โอเค
เลือกทุกอย่างนะผมเลือก normal เลย normal
เอ้า
เฮ้ย easy
ไหนบอก
easy
ได้บอกลูกกดลูกศรไม่ใช่เหรอ
easy ไม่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  ตอนนี้เลือกเพลงมาเริ่มเกมพี่บอก WSD
โอ้โห เออ
โอ้ยเกมค้าง ตก อ่ะ
มันกระตุกเพราะลอยไปลอยมาวะน่ะ
ไม่ไม่อันนี้เป็นท่าพี่
อือหือ นี่พี่เพลงช้าสุดเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรวะเนี่ย หืม กล่อมใจ อะไรนี่
พวกไงบ้าง ยากไหม
เดี๋ยว เอาเพลงอะไรมาให้เนี่ย
พี่อันนี้ง่ายเลยนะ
น่าสุดนะ
easy นะนะ
โอ้โห ทันแค่สองจังหวะนอกนั้นคือเพลง
พี่พกกด E ค้างใช่ป่ะ E ค้างใช่ป่ะแล้วมันจะมีให้พี่เลือกเพลงอ่ะ
อ่า
เห็นป่ะ
อ่า อ่าฮะ
ผมแนะนำว่า ไอ้ B slide อ่ะง่ายสุดแล้ว B slide ง่ายง่ายสุดแล้ว อันหนึ่งอ่ะแล้วพี่กด easy ไปกด easy
นี่
แล้วเลือกด่าน
easy ตรงไหนวะ
พี่พอพี่ฟุกกดตรงเพลงใช่ป่ะ เห็นป่ะ B slide หมวด B slide แล้วฟุกเลือกเพลง
อ่าอ่า
และฟุกมันจะมีข้างๆสุดอะชิบ หมดแล้วนะ
เอ้า
เพลงแล้วนะเพลงแล้วนะ easy โฟกพี่โฟกต้องลากค้างนะลากค้างนะถ้าเกิดมันรูปลากค้างต้องลากค้างนะ ลากค้าง ต้องลากค้าง
เออพอได้บ้าง โอ้
ผมก็ตกนะ เล่นเล่นเล่นแต่เพลงเร็วเล่นเพลงช้าไม่ได้หรอเล่นแต่เพลงเร็ว ผมเล่นแต่เพลงเร็วอะเพลงช้าไม่ได้ว่ะ คนเล่นนะคนเล่นกัน เล่นเล่นแต่เพลงเร็วอะเพลงช้าแล้วไม่ชิลอะ ถ้าเกิดมาขึ้นว่า stick อะแปลว่าพี่ perfect เลย perfect เว้ยถ้าเกิดมาขึ้น stick อะแปลว่า perfect มันเหมือนแบบกูโชว์ทุกคนแบบถูกตั้งเล่นตาม
พอได้อยู่อันนี้
ลืมปุ่ม ง่าย
อืม
ง่ายไหม ง่ายไหม
พอได้อยู่ พอก็ได้อยู่
ตัวผมตรงนะ พอไป ที่ไหน
อืม แล้วช็อปนี่มันเกี่ยวกับอะไรบ้างอะ
คือท่าได้ไปท่าผมมันก็แบบท่าเดินอะท่าเท่ๆที่แบบผมลอยได้ท่าลอยได้คือท่าลอย
อ๋อถ้าเท่ๆไออัน ล็อก
แต่ต้องใช้ point คือพี่ต้องแข่ง ไม่ต้องชนะต้องชนะมั้งแต่ถ้าเกิดไม่ชนะก็ได้
อืม
point กันแหละ
อ๋อได้พอยเหมือนกัน
แข่งแน่นอน
อันนี้พี่ได้สองพอยเอง
พี่เล่นไปเอ้ยเดี๋ยวผมให้โค้ชใส่ เอา point ฟรีเอา point ฟรีท่าฟรีด้วย
โอเคโอเคโอเค คือมันอยู่ในมุมมองแบบคนดูได้ใช่ปะ
ใช่พี่โฟกพี่โฟกพี่โฟก พี่เข้ามาเนี่ยพี่เข้ามาเนี่ยพี่เข้ามาเนี่ยเข้ามาเนี่ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าอ่า
ดูผมนะเนี่ย เราสามารถไปแจมของไปแจมเป็นดีเจของได้ พวกมาเนี่ยพวกมาเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูเพลงของผมเลยเพลงของผม
อ่าอ่า อืมอืม
ที่มาเพลงมาลอง
พี่พี่
เราเล่นข้างถังขยะ ข้างถังขยะ
อันนี้คือพี่จะวาร์ปเข้าไปด้วยมั้ยเนี่ยหรือว่าไง
พี่เข้ามาพี่กด E เข้ามาพี่กด E มันรวมกันแล้วเอานะผมเลือกเพลงผมนะ
อ่า โอเค
มาพร้อม ไอ้ผมจะเงียบๆนะจริงจังจริงจัง
โห
แต่พี่เจอท่อนนรกของจริงเว้ยร้อนนะ อันนี้เขา easy ท่อน easy อันนี้ไม่เท่านั้นบอกว่าวะ ไอชิดพี่ฟุก
เฮ้ย
ผมเลือกปิดเพลงมา ผมเลือกปิดเพลงมา ปิดเพลง ไม่แต่มันแต่อันนี้มันไม่เพราะอันนี้ มันไม่เพราะ
โอ้โหไม่ไง
มา มาโลไฟมา
หลบหลบไปมาขอเป็นคนดู
ทุกคน เอาเหรอ
เอา
มาดิมาดิเข้ามาดิมาเข้าดิเข้ามามาดิ
เออ
ปะล่ะโลไฟ
มา
ตัดเพลงแบบฮาร์ดเลย ก็เล็กครับคาเฟ่เทเรีย เฟเทเรียเราจะเล่น Among Us Among Us ผมไม่เลือกบาริสต้ามาเพราะบาริสต้ามามีร้องคนดูคนเล่นไม่ร้องอ่ะอุ้ยต่อผมลบโชว์เลยผมลบคะแนนโชว์เลย
อืม
ขอให้ขอให้ขอ พอปะเพลงฟังพอไหม เพราะเลย
เหมือนเขาไม่กดปุ่ม A อ่ะ เขากดปุ่มที่แบบจำเป็น
เขาไม่ให้กดเขาเป็นผู้เล่นใหม่
<laughs>
ชิบหายแล้วฟุกแม่งโซโล่ว่ะชิบหาย ไม่เป็นไรผมเล่นเดี่ยวได้แต่ให้คนไฟเป็นเพื่อนนะ ไม่มีใครสู้ผมเลย
เฮ้ยเดี๋ยวน่าจะมีคนเดิมปะเนี่ย <laughs> คนเดิมปะ
มาดิวะ
เอ้ยคนใหม่คนใหม่
เจอเดี๋ยวเจอเมกามาริโอเน็ต
เออมา เออมา
ปะทะกับไซแอนซะหน่อย ไซแอนอยู่ไหนวะ อันนั้นอาจจะเทอยู่ไหนวะ
อ๋อ skin Ant-Man ด้วยเฮ้ยหน้ากาก Ant-Man <laughs> แต่ตัวไม่ใช่
เจอ เจอ ฟุก เดี๋ยวมันเจอแน่ เมกา มาริโอเน็ต ของจริงอ่ะมันลบเว้ย มาฟุกนะผมมาดูโอเว้ย ดูโอ ผมมีถึงสองเฮ้ย เจสเตอร์บัตเตอร์ว่ะคนนี้ไม่ธรรมดา เจอกูหน่อยมันก้าวเลยของจริงเว้ย ฟุกเนี่ยผมมีอยู่สองคนนะเว้ย มีเพื่อนสองคนเลยตอนนี้ จริงผมเอาพี่มาขี่ผมได้นะเว้ยเอาพี่มาขี่ผมมาได้นะเว้ย ดูผมอะทำได้อยู่
เอาถ้าเกิดเรากดพลาดล่ะ โอเค อืม
ของจริงว่ะอันนี้ของจริงว่ะ โอ้ยต้องติดมาแล้ว
ถ้าเล่นดูโอแล้วคือแบบกดพลาดอ่ะกดพลาดคนหนึ่งจะเป็นอะไรไหม
น้อง ไม่ มันเป็นแค่อันนี้แอนิเมชันพี่ผมได้คนเดียวผมได้คนเดียว
อ๋อ อ๋อเยอะ
มากลัวจริงละ ต่อให้มาละ เนี่ยเสมอมีดาบเสมอกูเลยเสมอเป็นกูเสมอเป็น เนี่ย
ๆติดลิขสิทธิ์ไม่ในเพลงนี้อ่ะ
เอาได้เพลงแบบ ไม่พี่มันเป็นรีมิกเป็นแบบรีมิก
โอ้
เกมเขารีมิกเองนะพี่พวกจะดูถูกนะเกมเขารีมิกเองนะเว้ย
อืม
เป็นเรื่องของเขารี
รีมิกแบบ
มิกของเขา แต่ไม่นะแต่ตอนไลฟ์ไม่มีนะลิขสิทธิ์ไม่มีนะผมเคยลองไลฟ์อยู่
อืม
ผมมาพี่เคยลองอยู่ไม่เคยไลฟ์ไม่เคยลิขสิทธิ์เลย รู้สึกเริ่มหลุดแล้วอะ คอมโบเริ่มหลุดละ เริ่มหลุดละ
โอ้ย
แล้วที่นั้นเถื่อนจริง อีก4 นาทีเลยผมอีกเกือบ4 นาที เฮ้ยของจริงว่ะ เต็กโลแล้ว เต็กโลแล้ว ถามว่าภาพไหมก็ภาพนะผมภาพผมมาภาพอยู่นะผมมาภาพอยู่นะ
อ่ะ
เริ่มหลุดแล้ว ไม่เป็นไร กลับเป็นเหมือนเดิมเลย กลับงานให้เราสุดท้ายไปได้ ชอบแบบชอบการเรียนบิ๊กของเขา
เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยว
เพลงแม่งมีเราพร้อมอะเพลงแม่ง
ลองมาเต้นด้วย
พี่จะมั่นใจเหรอ พี่จะเอาจริงเหรอข้างล่างมันโหดนะพี่ข้างล่างมันโหดนะ
ไม่แอนิเมชันนะ นี่มายืนแทนที่ตัวดำไง ตัวดำอยู่ข้างๆโดนอ่ะ
คือผมพยายามลองอะ จะพยายามลองหักผมไปลองไปเอาพี่มาใส่ข้างผมมาใส่ พี่ใส่ข้างผมไหม ผมไม่รู้วิธีการใส่เพื่อนใส่ชื่อเพื่อน
อ๋อ
นี่กับกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่แพ้เนี่ย พี่แพ้เนี่ย ของจริงว่ะ
เอ้ย
คะแนนต่างเรา เฮ้ยอ่อนไปวะ
เขา 39,000อ่ะ
เฮ้ยอ่อนไปแล้ววะอ่อนให้เขาไปวะ
เอ้ยสาม 400,000เลย400,000นะพี่
คือ ไม่ผมกลัวเขาไม่ชนะกลัวเขาไม่ชนะ มา เดี๋ยวรอช็อตหน้าช็อตผมพอมา ช็อตหน้าผมพอละช็อตหน้าผมละ เนี่ย พาเฮ้ยเพิ่งกดถนนจะ จริงเนี่ย อย่าเล่นกับคนที่เล่นมาเต็ม ที่พวกบอกนะ3 เดือนที่ผมเล่นมาไม่ได้เอาเวลาเล่นฟรีนะไหมจริงจัง ที่ผมเล่นเปรียบไปก็เพราะเกมนี้แหละ เล่นไป
อืม
ผมอุตส่าห์สมัครรหัสเสมอเสมอไปเลยนะไหมมากวนคน ผมชอบตัวคนอื่น หาว่าแฮกอะตลอดเสมอเสมอเสมอ คะแนนรหัสหลักผมแม่ง3,000 billion 30 billion แล้วมั้ง
อืม
เล่นไปเยอะมาก
อืม
ด้วยเพลงนี้เนี่ยเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงแรกที่ผมกดเปิดมาเกมเปิดมาเกมแรกกดเพลงนี้เลย ลุยช่วยอ่ะช่วยอ่ะ คอนของทางพวก ทางพวกมาละโหแผ่นดีม มันเอาสองเพลงมาแบบรีมิกกันนี่มาสองเพลงผสมกันเลย รีมิกกันนี่ว่าเป็นไอเพลงโฮโฮแอนดีม ครับอะไรเดียวถูกใจเพลงนี้ เพลงของผมที่ในบ้านผมเลย It's my home My home เฮ้ยเอาละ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 คือเฮ้ยมันคือป่ะมันคือผมว่ะ โอ้เธอก็มาเพลงเธอก็มา เธอก็ เรากูก็มา เออมาคะแนนมันตามละคะแนนตามละ มาสิมาสิมาคือต่อมา
อ๋อ
ต่อมาไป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 ต่อมา ต่อมา กลัวมันแพ้ กลัวมันร้องโปร พวกนี้ชอบร้องโปรเจอแฮกเจอแฮกแฮกของจริงยิ่งผมเคยเจอแฮกจริงนะเว้ย
เออ
ยิ่งกว่าผมอีกนะเว้ยยิ่งกว่าผมอีกนะ ผมสู้แฮกไม่ได้แฮกบอกของจริง ก็เนาะก็แฮกของจริงเนาะ สู้แฮกยังไงเนาะ
สกอร์ไล่เลี่ยนะ
ไล่เลีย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 สองห้า20,000อะ20,000อะไอคนนี้โหดนะ คนนี้โหดนะทุกคนดูคนนี้โหดนะ โหดนะ
ไล่จี้เลยแหละ
เริ่มจี้แล้ววะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ให้จี้ไม่จี้ไม่จี้ไม่จี้ ไม่ให้จี้ไม่ จบแล้ว
โอ้จบแล้วเหรอ
จบแล้วใช่ไหมบอกที่จบแล้ว
จบแล้วนิ่งนิ่งขนาดนี้จบแล้ว
ใช่ เออนิ่งอะจบแล้ว
จีจีเขาบอกจีจี น่าจะสนุกเลย
Nice bro
อ่าอันที่สองอ่ะ
โม่ แง Cosmo Buddy อัน
อ๋อ
นี้ยาก
เฮ้ยมีเลือกสถานที่ด้วยเหรอ
อันนี้ยากไป มีเรื่องเลยที ผมจะเพลงนี้ผมจะเพลง Dust Tale โซโน่
อ๋อ
เนี่ยสวัสดีพี่บอกสวัสดี
<laughs> มีสองคนใจอะไรเนี่ย
แจ็คป้า แล้วผมได้เพลงพี่อะได้เพลงพี่ป่ะเพลงโรงเรียนผมป่ะ อ๋ออันนี้เพลงผมถ้าขึ้นมาเนี่ยเพลงผม
อืม
ไอ้ยาลังแยกขำ เพลงพวกไงเจอลังแยกแดงไงพวกตอนนี้เจอรักแอบรังแยกแดงบุรี
โอ้โห
สอบเนี้ยของจริงสอบเนี้ยของ ฝึก มันคือฝึกกดรัวนะเว้ยฝึกกดรัวจริง อุ้ยเชลระบุละ
โอ้โห
นั่นเหมือนลากพี่เฟิร์สมันเหมือนลากพี่พวกมาบูลลี่ครับ ผมควรให้พี่ลองฝึกโซโล่พี่ลองฝึกโซโล่โซโล่เว้ย
อืม
มาเพลงนี้แม่งไม่เหมาะไม่เหมาะพูดกับเรื่องใหม่แต่จัดเลยไม่เหมาะไม่เหมาะไม่เหมาะ เฮ้ยแต่เมื่อกี้พี่ฟุกกดโดนหมดเมื่อกี้เท่อยู่นะ พี่ฟุก
โอ้ยจนไม่ทัน
เริ่มเข้ามือเนี่ยเริ่มเข้ามือเนี่ยเริ่มเข้าเนี่ย
เออเขาว่า
มันต้องฝึกเยอะเลยต้องฝึกต้องพี่ต้องฝึกกับเพลงยากๆอะเพลงช้าๆมันฝึกมันฝึกไม่สุด เพลงต้องเพลงแบบผมอะ แต่ผมเป็นเพลงดัตเทลจริงๆ เก่ง เฮ้ยพี่ฟุกมันมีเพลง Imposter นะ Imposter Imposter แล้วก็มีด่า Imposter ด้วย
อ๋อ
ไอ้มิกเจจุดบูลลี่มิกเจจุดบูลลี่ เจอเองปะทรมานเจอเองทรมานนะเว้ย พี่ฟุก พี่ฟุก
เออ
ตอนพี่นั่งข้างบนน่ะพี่เห็นโน้ตผมปะโน้ตผมเอาเล่นน่ะเห็นปะ
อืม อืม
นั่งข้างบนน่ะพอพี่นั่งข้างบนลำโพงอ่ะพี่เห็นโน้ตผมปะ
อืม
ตอนเล่นอ่ะเห็นใช่ปะ
เห็นเห็นเห็น
อ่าเดี๋ยวพี่นั่งบนลำโพงผมมาดูเพลงหน้าเพลง GM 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 ใช่ปะจบแล้วปะ
จบยัง
จบแล้วเป็นไงเดี๋ยวเขาเปิดบ้างโดน ร่างยาเตียงบูลลี่ เฮ้ยจบว่ะ
เอ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้ง่ายนะอันง่ายอันนี้กดค้าง อันนี้แค่กดค้าง เฮ้ยรอดเดี๋ยวว่ะ ไปดูพี่ลองไปดูไปดูคนอื่นไฟกันดิ
เออ
อย่างคนเนี้ยสองคนเนี้ยสองคนนี้กำลังไฟกันอยู่ เบคอนทั้งสองกำลังไฟกันอยู่
ไหนไหนไหน
เบคอนทั้งสอง เห็นปะเบคอนทั้งสองใช่
นี่นะ
กำลังไฟกันอยู่
เอา เอาไม่เห็นไม่เห็นเข้าเลย เนี่ยรอย
มันเลือกเพลงอยู่พี่มันเลือกเพลงอยู่มันเลือกเพลง
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พี่ลองเดี๋ยวผมไปยืนบนฮะ ดีกรรมการ
อ๋อถือลำโพงแบบนี้เหรอ
เป็นท่าอีหมวกพี่มาแล้ว เฮ้ยเอามองอัดเฮ้ยเอามองอัดเอามองอัด เอามองอัดเห็นไหมเห็นปะ ไอ้คนฝากเลยเอามองอัด อุ้ยหาเลยว่ะ
เขาไม่ได้เลือกแมปด้วยเหรอ
เขาเลือกเขาไม่เลือกแบบพี่แต่เขาพี่เห็นนะ พี่เห็นลูกต่อเขาปะ
อ๋อ
เห็นปะอันนั้นคือเราสามารถซื้อได้เว้ย
โอ้โห
อย่าง Among Us อะน่ารัก ถ้าเกิดเรากดถูก Among Us มันจะเป็นท่างับเป็นท่างับ Imposter ไอ้คนซ้ายมืออะโกไอ้คนซ้ายมือมันบูลลี่เด็กใหม่ บูลลี่เด็กใหม่ น่าสงสารนะครับคนขวามือ
คุณขวามือเทียบถูก
นะ มันซื้อยังไงวะซื้อยังไงวะ
โอ้โห
ผมไม่รู้วิธีการซื้อนั่นน่ะซื้อไอ้ตรงเปลี่ยนปุ่ม ดูก่อนนะ ผมซื้อไงวะ เออ 15,000เลยเหรอ 15,000พวก 15,000
อะไรเหมือนห้าว
ไอ้ skin อะ ข้างหลังไอ้ skin ลูกศรอะ
โอ้
15,000
15,000นี่เติมเงินเติมหรือว่าเงินในเกมอะ
เอาวะ เอาเงินในเกมพี่เงินในเกม
อ๋อโอเค
เล่นเล่นได้เล่นแล้วเล่นได้
โอ้ย
ไอ้ซ้ายมือน่ากลัวไอ้ซ้ายมือบูลลี่เด็ก ซ้ายมือบูลลี่เด็ก ที่มาโกงเด็กมันแกล้งเด็กมันแกล้งเด็กปะเนี่ยแกล้งเด็กปะเนี่ย
เออไอคนทางขวานี่น่าจะผวาแล้วเลย
เนี่ย
เอ้ย
แสนเวียดพันเนี่ยแสนเวียดพัน ฟัก
โอ้โห
พวกนี้บูลลี่เด็ก บูลลี่เด็ก โอ้ มันไม่เท่าเทียม
โอ้โห
มันไม่เท่าเทียม ไม่เท่า อยากว่ะเปลี่ยนว่ะ เปลี่ยนว่ะ
เอาอยากลองไฟใช่ไหม
เรียกอะไรซ้ายมือว่ะซ้ายมือมันเทพจริง ซ้ายมือมันเทพจริง
อ่ะ จะลองท้าประลองเขาไหม
เฮ้ยพี่ขอเรียกพี่อะข้างหลังเรียกพี่อะ คนชื่อปลาคนชื่อปลานะปลานะปลานะพี่ปลาคนชื่อปลา
ฮะ โอ้เดี๋ยวก็ไปแล้วเดี๋ยวไปนอนแล้ว
<chuckles>